สวัสดีครับพบกันที่ช่อง IHAVE สิงห์ของเราอีกเช่นเคยนะครับเปลี่ยนใจเถอะเพื่อน เอ็นโซ่ เฟร์นานเดซหวังเปาโล ดีบาร่าร่วมเชลซี เอ็นโซ่ เฟร์นานเดซมิดฟิลด์ชาวอาร์เจนตินเปิดอกอยากให้เปาโล ดีบาร่าย้ายมาอยู่กับตนที่เชลซี โดยบอกว่าอยากมีเพื่อนมาใช้ชีวิตร่วมกัน เอ็นโซ่ เฟร์นานเดซกองกลางเชลซียอดสโมสรแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดเผยว่าอยากให้เปาโล ดีบาร่ากองหน้า อาร์ เอส โรม่าย้ายมาอยู่ด้วยกันที่สิงห์บลู ดีบาร่าตกเป็นข่าวกับเชลซีในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาหลังจากมาริซิโอ โปเชตติโนผู้จัดการทีมคนใหม่ของเชลซีต้องการเพิ่มความแข็งแกร่งในแนวรุกแต่จนถึงตอนนี้ดาวเตะชาวอาร์เจนตินแสดงท่าทีว่ายังอยากอยู่กับโรม่าต่อไปเอนโซกล่าวว่าผมอ่านข่าวเกี่ยวกับเรื่องนั้นมาบ้างเราคงต้องรอดูกันว่าจะเป็นยังไงแต่ผมหวังจริงๆว่าเขาจะย้ายมาร่วมงานด้วยกันผมไม่ได้คุยกับเขามาบ้างผมบอกเขาไปว่าผมรอที่จะได้จัดอาซาโตหมายถึงปาร์ตี้บาร์บีคิวของอาร์เจนตินาร่วมกับเขาผมต้องการเพื่อนที่จะร่วมงานเลี้ยงด้วยกันก็ต้องมารอรุ้นกันต่อไปชอบกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง IHAVE สิงห์บลูของเราด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ